สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ซุงคาพี่น้องไต วันนี้มีเรื่องราวที่อยากคุยกับทุกท่าน เพราะว่าถ้าพิมพ์ไปมันก็จะสื่อสารไม่ครบถ้วนนะครับ ช่วงนี้เราจะเห็นเรื่องของบัญชีม้าแล้วก็แอปธนาคารถูกดูดเงิน จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมแชร์ทุกท่านสั้นๆสักสองเรื่องเรื่องบัญชีม้า บัญชีม้าถ้ากรณีตั้งใจไปเปิดไม่ห่วงนะครับ นั่นคือท่านตั้งใจเปิด มีค่าตอบแทนนั้นมีความผิด แต่บัญชีม้าประเภทที่ว่าเราถูกแอบอ้างไปเปิดนั้น เราจะเช็คยังไง ผมทำมาแล้วสองวิธีนะครับ ถ้าเราไปแบงก์ขอเช็คที่แบงก์เลย ยื่นบัตรประชาชนให้เขาแล้วก็บอกว่าอยากจะเช็คดูว่าเรามีบัญชีกี่บัญชี ตรงที่เราใช้ไหมนะครับ ถ้าตรงที่เราใช้แสดงว่าถูกต้องละ แต่ถ้าเช็คมาแล้วมีบัญชีเกิน ท่านต้องรีบแจ้งความและปิดบัญชี อีกวิธีหนึ่งโทรเข้า call center สมมติเรามีบัญชีธนาคาร อะไรก็ตามแล้วก็โทรเข้า call center นั้นแล้วให้เขาเช็คว่าเรามีกี่บัญชี สะดวกทางไหนก็ลองใช้ทางนั้นนะครับ เสียสละเวลาสักนิดหน่อยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตเรา การมีคดีความนี่ เวลาเป็นคดีเขาไม่ได้บอกว่าเรารู้หรือไม่รู้นะครับ แต่หลักฐานมันโยงมาถึงเราก็ต้องไปแก้ต่างแก้ความ โอ้หลายปีกว่าจะจบ เรื่องสองเรื่องการใช้แอปธนาคารยังไงให้ปลอดภัย อันดับแรกหนึ่งพร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรประชาชนเลิกใช้เลยนะครับ พร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรประชาชนให้เลิกใช้ไปเลย การบอกเราบอกเลขบัตรกับใครเพื่อเขาโอนเงินมาอันตรายมาก เลขบัตรนั้นอาจจะถูกนำไปใช้อย่างอื่น เช่นเอาไปส่งของผิดกฎหมาย หรือใช้สมัครอันอื่น ซึ่งแน่นอนมีคดีความเป็นเรื่องราวแน่นอน จำกัดวงเงิน ในธนาคารในแอปมือถือจะมีเมนูให้เราจำกัดวงเงิน จำกัดวงเงินให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้เราถ้าหากเราโดนเนี่ย ก็จะโดนน้อยที่สุด รหัสผ่านทุกท่านทราบแล้ว รหัสผ่านทุกท่านทราบแล้วว่าอย่าใช้รหัสผ่านหน้าจอกับรหัสผ่านแอปธนาคารอันเดียวกัน หลายท่านยังใช้อยู่ ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เอายากๆ เอาแบบจำไม่ได้เลย ใช้ทีก็ต้องนึกกันให้นานๆ อีกวิธีที่ผมใช้ก็คือผมซ่อนแอปนะครับ ผมซ่อนแอป หรือใช้รหัสเข้าแอปเพื่อให้มันยากมากขึ้น อีกวิธีอีกทางหนึ่งในการใช้แอปธนาคารเวลาเราเข้าเสร็จแล้วนี่ ให้กดออกจากระบบทันทีอย่าคาไว้ แน่นอนทุกแอปจะมีเวลาหน่วงประมาณสามนาที ซึ่งช่วงสามนาทีอาจจะเป็นอันตรายต่อเรา เพราะฉะนั้นเสร็จภารกิจจากการใช้เงินใช้ทองโอนเงินโอนทองแล้วให้ออกจากแอปกดออกจากระบบนะครับ ยินจมนำหนำพี่น้องใจใหญ่ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังกันหวังว่าคงเป็นประโยชน์